ผม
ครับพูดถึงงานฟุตบอลวันนี้นิดนึงเราอยู่ทีมไหนอะไรยังไงตำแหน่งอะไรครับ
ครับก็ผมอยู่ทีมบ้าบอลนะครับผมตำแหน่งก็จะมีแบ็คขวาแล้วก็ปีกขวาครับวันนี้งานฟุตบอลวันนี้คนมาเยอะมากนะครับถึงแม้ว่าฝนจะตกลงมาในช่วงเช้านะครับแต่ว่าแฟนแฟนบอลแฟนรายการนะครับผมก็มาให้กำลังใจกันเยอะมากครับแล้วก็ได้เห็นเยาวชนมาเยอะมากแล้วก็ดีใจครับที่ ที่มีเด็กๆนะครับผมได้มาดูพวกเราเตะฟุตบอลกันนะครับแล้วก็มีคนซื้อบัตรมาดูเยอะแยะมากมายเลยครับผม
ครับช่วงของเต๋าเตะเนี่ยคือฝนหยุดแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างพื้นสนาม
พื้นสนามก็ถือว่าดีนะครับเพราะนี่ก็สนามระดับประเทศอยู่แล้วนะครับผมก็ หายห่วงเรื่องอาการแบบจะเสี่ยงบาดเจ็บอะไรเงี้ยครับก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้ทีมทีมเต๋าผลผลบอลเป็นยังไงบ้างครับ
นัดแรกแพ้ไปครับแต่ว่าตอนนี้นัดที่สองกำลังจะลงแข่งครับนัดนี้สำคัญมากเพราะว่าต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับเพื่อที่จะได้เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศครับ
เราเรากลัวทีมไหนเป็นพิเศษไหมจากทีมทั้งหมดที่เราเจอ
นี่ก็น่ากลัวทุกทีมนะครับเพราะทุกคนก็ฟิตซ้อมกันมาอย่างดีครับผมก็น่ากลัวทุกทีมครับ
แล้วจริงๆเต๋าฝึกซ้อมมาเป็นยังไงบ้างฮะหรือว่าหรือว่าซ้อมน้อย
ซ้อมทีมเรานะครับก็มีการฝึกซ้อมกันทุกอาทิตย์นะครับทุกคนก็จะเสียสละเวลามาเพื่อจะมา ซ้อมกันเล่นฟุตบอลด้วยกันเพื่อให้เพื่อให้แมตช์ที่จะมาแข่งขันเนี่ยสนุกที่สุดอะไรครับก็ซ้อมกันเต็มที่ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ผลงานเต๋ามีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอัปเดตนิดนึงครับ
ตอนนี้ก็มีซิทคอมนะครับสุภาพบุรุษสุดซอยนะครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับออนไลน์ทุกวันเสาร์นะครับหนึ่งทุ่มตรงแล้วก็มีช่องทางออนไลน์นะครับผมชื่อช่องว่าติดเต๋านะครับก็สามารถไปติดตามได้นะครับ
ครับ
ครับ
นอกจากนี้จะมีรับงานได้อีกเรื่อยๆ
ก็ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆแล้วก็มีละครเรื่อยๆครับ
มีมีมีใครอยากจะ collab อะไรร่วมอะไรอย่างนี้ไหมครับ หมายถึงว่าไปไปจอยร่วม
อื
collab คอนเทนต์กับ
มจริงๆในงานนี้ก็หลายคนเลยนะครับหลายคนเลยก็เดี๋ยวจะไปจีบๆแถวนี้แหละครับ <laughs> ครับ
โอเคขอบคุณมากครับเต๋า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ